ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องวิถีคนสองฝั่งโขง อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดา เวลาประมาณ 5 โมงเย็น ทักทายพี่น้องฝั่งไทย และกะพี่น้องทางฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก บ่ว่าสิเป็นทางยุโรป และกะทางอเมริกานะครับ ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกะคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง สิมาแจ้ง FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับน้องมินตรานะครับ มินตรานะครับ ตามຊື່ที่เฮาฮู้จักกันนะครับ น้องมินตรานี่คือเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิเสรีภาพนะครับ ตอนนี้คือลี้ภัยไปอยู่ประเทศออสเตรเลียนะครับผม แล้วก็มีอยู่ประมาณหนึ่งคลิปสองคลิปนะครับพี่น้อง ที่ผมได้เอาคลิปน้องมาลงในช่อง YouTube นะครับ อันนี้ผมแจ้ง FC ทุกท่านนะครับ ว่าผมกับน้องมินตรานี่คือรู้จักกันมาหลายปีแล้ว เคยร่วมกิจกรรมกันนะครับ ตั้งแต่ปี 2015 2016 พุ้นละครับพี่น้องครับ เคยจัดกองประชุมนะครับ แล้วก็เคยมินิมีตติ้งกันนะครับ อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ ในย้อนไปในนู้นนะครับ ตั้งแต่ปี 2015 2016 นะครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นภาพให้นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็จะเป็นภาพนะครับผม น้องมินตราก็อยู่ตรงกลางนะครับผม ซ้ายมือสุดนี่ก็จะเป็นผมเองนี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็น้องๆที่นั่งข้างๆก็จะถูกจับนะครับ ถูกจับบ้าง ส่งไป สปป. ลาวบ้างนะครับ ติดคุกประมาณ 16-17 ปีนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ออกมานะครับ ยังอยู่ในคุกใน สปป. ลาว แล้วก็เสื้อขาวนะครับ เอ็ดดี้นะครับ เอ็ดดี้นี่ก็กำลังยื่นเรื่องลี้ภัยนะครับ ไปต่างประเทศนะครับ ต่างคนนะครับ หลายปีที่ผ่านมานี่ก็หัวซุกหัวซนนะครับพี่น้องครับ จากนั้นมาครับผมได้ลงคลิปนะครับ FC ในช่องวิถีคนสองฝั่งโขงก็ได้คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แน่นอนนะครับ น่าอาจจะติดตามน้องมาก่อนในช่องอื่นๆนะครับ ช่อง Happiness นะครับ Happiness ที่เอาคลิปไปลงเนี่ยไม่ใช่ช่องของน้องนะครับ ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ นี่ผมแจ้ง FC ทุกท่านนะครับ ไม่ได้รับอนุญาตเอาคลิปของน้องไปลงนะครับ แต่นี่คือผมกับน้องเนี่ยคุยกันทุกวันนะครับ แล้วก็รู้จักกันนะครับ ก่อนที่น้องจะยื่นลี้ภัยไปออสเตรเลียนะครับ ก็ได้ปรึกษา ก็ได้มีการลมกันแบบลับๆนะครับ หรือว่าภาษาลาวคือลมนะครับ ภาษาไทยก็คือคุยกันนี่แหละครับ แบบลับๆ ตอนนี้ก็น้องใช้ชีวิตในออสเตรเลียนะครับ ทีนี้ FC ถามว่าอยากติดตามช่องของน้องนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อช่องให้นะครับผม นะครับ นี่ก็จะเป็นชื่อช่องของน้องนะครับ Independent นะครับ Independent Story นะครับ เป็นช่องของน้องที่เปิดใหม่นะครับ เป็นช่อง YouTube แล้วก็มีเพจด้วยนะครับ ใน FC ก็ไปติดตามให้กำลังใจได้ด้วยครับ โดยเฉพาะ FC พี่น้องไทยลาวในออสเตรเลียก็เยอะนะครับ คนเอเชียนะครับ พี่น้องไทยลาวในออสเตรเลียตอนนี้เยอะมากๆนะครับ ก็ติดตามทักทายกันได้นะครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับ ออสเตรเลียครับ ก็อบอุ่นเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องไทยลาวก็เยอะนะครับ ในแคนาดาก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามแล้วให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ສະບາຍດີທຸກຄົນ, ໃນຊ່ວງນີ້ຫຼາຍຄົນກໍໜ້າຊິໄດ້ເຫັນກ່ຽວກັບພຶດຕິກຳຂອງຄົນຈີນທີ່ເຂົ້າມາໃນປະເທດລາວ ແລ້ວໄປເອົາໜຸ່ມສາວຊາວລາວມາຖ່າຍວິດີໂອ ມາໄລຟ໌ສົດ ເພື່ອຄ້າປະເວນີກັບຄົນຈີນດ້ວຍກັນເອງ. ເຊິ່ງພຶດຕິກຳເຫຼົ່ານີ້ນະ ມັນເປັນພຶດຕິກຳທີ່ຢຽບຢາມ ຢຽບກຽດສັກສີຂອງຄົນລາວຫຼາຍຂະໜາດນະ. ມັນເຮັດປານວ່າປະເທດລາວບໍ່ມີກົດໝາຍ ບໍ່ມີອີ່ຫຍັງນີ້ ເຮັດແບບບໍ່ເກງໃຈນະ ທັງໆເລື່ອງແບບນີ້ນະ ມັນເປັນເລື່ອງທີ່ບໍ່ຖືກຕ້ອງ ແລະກໍມັນເປັນເລື່ອງທີ່ຜິດກົດໝາຍອີກ. ເປັນພໍ່ຄ້ານະ ພໍ່ຄ້າມັນເກືອບຊິເວົ້າໄດ້ວ່າເປັນການຄ້າມະນຸດ ເປັນການຫາຜົນປະໂຫຍດກັບຜູ້ຍິງຄົນໜຶ່ງ ກັບຄົນຄົນໜຶ່ງ. ເຊິ່ງການຫາຜົນປະໂຫຍດກັບເລື່ອງເພດ ກັບເລື່ອງກາມແບບນີ້ນະ ມັນເປັນພຶດຕິກຳທີ່ຕ່ຳຊາມທີ່ສຸດ. ມັນເປັນການໃຊ້ຮ່າງກາຍຂອງຄົນຄົນໜຶ່ງເພື່ອຫາຜົນປະໂຫຍດ ເພື່ອຫາເງິນທອງໃຫ້ກັບຕົວເອງນະ. ແລະມັນກໍມາເຮັດໄດ້ໃນປະເທດລາວນະ. ປານວ່າປະເທດລາວບໍ່ມີກົດໝາຍ ບໍ່ມີອີ່ຫຍັງນີ້ ຄົນຈີນເຮັດແບບບໍ່ຢ້ານອີ່ຫຍັງນະ. ແລະໃນປັດຈຸບັນນີ້ນະ ເຖິງແມ່ນວ່າຊິເປັນຂ່າວ ຊິເປັນປະເດັນຫຼາຍສ່ຳໃດກໍຕາມນະ ໜ່ວຍງານໃນປະເທດລາວບໍ່ເຫັນອອກມາເວົ້າອີ່ຫຍັງ ບໍ່ໄດ້ເຫັນອອກມາເຮັດອີ່ຫຍັງ. ອັນນີ້ກໍເປັນເລື່ອງທີ່ໜ້າເສົ້າຫຼາຍ. ແລະກໍພຶດຕິກຳຂອງຈີນທີ່ຈີນກຳລັງເຮັດທຸກມື້ນີ້ ຫຼາຍຄົນກໍຍັງພາກັນຫົວ ກໍຍັງພາກັນແນມເບິ່ງວ່າມັນເປັນເລື່ອງທຳມະດານະ. ທັງໆທີ່ຈິງເຂົາກຳລັງຢຽບກຽດສັກສີຂອງຕົນເອງຢູ່. ເຂົາກຳລັງເຮັດແບບບໍ່ອາຍ ເຮັດແບບບໍ່ສົນອີ່ຫຍັງນະ. ເຂົາເຫັນເຈົ້າແບບເປັນຄົນແບບຢູ່ໃຕ້ເຂົານະ ທັງໆທີ່ມັນເປັນປະເທດຕົວເອງແທ້ໆນະ. ເຈົ້າເປັນເຈົ້າຂອງປະເທດແທ້ໆນະ. ແຕ່ເຂົາເຂົ້າມາເຮັດແບບນີ້ໃນປະເທດຂອງເຈົ້າ. ແລະເດັກນ້ອຍຜູ້ຍິງທີ່ເຂົາໄປເຮັດແບບນັ້ນນະ ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເລີຍວ່າເຂົາອາຍຸຮອດ 18 ແລ້ວຫຼືບໍ່, ບັນລຸນິຕິພາວະແລ້ວຫຼືບໍ່. ຫຼາຍຄົນຈຳນວນບໍ່ໜ້ອຍກໍຍັງໄປໂທດແຕ່ໂຕບຸກຄົນ, ໄປໂທດຄອບຄົວ. ໂອເຄ ໃນມື້ນີ້ເຂົາອາດຈະເປັນພຽງລູກຄົນໜຶ່ງ, ລູກຄົນໜຶ່ງທີ່ບໍ່ໄດ້ດີພໍສຳລັບພໍ່ແມ່ ຫຼືພໍ່ແມ່ອາດຊິເບິ່ງແຍງບໍ່ດີພໍ, ແຕ່ໃນອະນາຄົດຂ້າງໜ້າ ເຂົານັ້ນແຫຼະຊິເປັນແມ່ຂອງຄົນຄືກັນ, ເຂົາອາດຊິມີລູກມີອີ່ຫຍັງ, ແຕ່ຖາມວ່າຄົນແບບເຂົານະ ເຂົາຊິເປັນແມ່ໄດ້ດີພໍບໍ່ແລະ ຖ້າໃນເມື່ອເຂົາບໍ່ໄດ້ຮັບໂອກາດໃນການສຶກສາ, ບໍ່ໄດ້ຮັບໂອກາດທີ່ມັນດີພໍນະ? ປະເທດລາວມັນບໍ່ໄດ້ດີປານນັ້ນໃດ໋.
งานการมันก็บ่ได้มีหลายใด ที่เฮาไปเห็นวิดีโอของคนจีนที่เขาไปถ่ายตามเฮือนตามอีหยังเขานะ เจ้าไปเห็นเฮือนเขาแล้วบ่ เจ้าไปเห็นสังคมเขาแล้วบ่ เขาทุกข์เขายากส่ำใด เขาได้ฮ่ำเฮียนหลายส่ำใด และในอนาคตต่อไปถ้าเกิดว่าเขาได้เป็นแม่คนคือกันนะ เขาก็บ่มีความสามารถเพียงพอคือกันที่จะเลี้ยงลูกหรือเบิ่งแยงลูกให้ออกมาแล้วเป็นคนดีที่เพียงพอ มีประสิทธิภาพเพียงพอในสังคมนะ มันบ่มีทางเป็นไปได้แน่นอน ถ้าเกิดว่าแม่บ่ได้รับการศึกษาคือกัน อันแม่พวกเขาอยู่ในปัจจุบันนี้ พ่อแม่ของเขาก็บ่ได้รับการศึกษาคือกันนั่นแหละ และอีกอย่างที่สำคัญนะ มันก็คือความทุกข์ยากของเขา ความลำบากของเขา ในประเทศลาวนะ มันบ่ได้มีโอกาสหลายใด มันบ่ได้มีเวียกเฮ็ดงานทำหลายใด มันก็มีวิดีโอคือกันที่คนลาวนะแห่กันไปเป็นหมื่นเป็นพันคน อันไปญาดกันเฮ็ดเวียกในอันสามเหลี่ยมคำนะ ไปญาดแย่งกันนะ หลายเอาแท้เอาว่า อันนั้นมันหมายความว่าแนวใด มันหมายความว่าเวียกงานมันบ่ค่อยมี คนลาวเถิงแม่นว่าเขาสิฮู้หลายส่ำใดก็ตามว่าสามเหลี่ยมทองคำนะ มันบ่ได้ปลอดภัย มันมีแต่เรื่องอันตราย มันมีแต่เรื่องที่แบบว่ากดขี่ขูดฮีด ป่าเถื่อน ค้ามนุษย์ เรื่องผิดกฎหมายอีหยังหลายๆอย่างอยู่ในนั้นนะ แต่เป็นหยังเขาจึงยอมไปเฮ็ด ย้อนเรื่องปากท้องทั้งนั้น ทุกคนเกิดมาล้วนมีเกียรติศักดิ์ศรี ล้วนแล้วแต่มีความฝันความปรารถนาในตัวเอง มีเกียรติศักดิ์ศรีเบิด บ่มีไผที่อยากจะมาเป็นผู้หญิงโสเภณีดอก เมื่อเขาขาดโอกาสในการศึกษา เมื่อเขาขาดโอกาสในทางสังคม ในทางเวียกหน้าที่การงาน แน่นอนว่าเขาก็ถูกตั๋วถูกหลอกได้ง่าย ในเทื่อทำอิดนะ มันบ่มีไผดอกที่จะไปแล้วไปขายโตเลยในทันทีนะ มันบ่ ในช่วงทำอิดเขาก็อาจสิถูกหลอกให้ไปเป็นผู้แสบผู้สาว ไปรินเหล้ารินเบียร์ให้กับผู้บ่าวจีน แม่นบ่ ไปนั่งเป็นหมู่กินเหล้ากินเบียร์เท่านั้น แล้วก็ถูกลวนลามไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย สุดท้ายก็ไปหลงกลเขา ก็ไปเสียโตให้เขา แม่นบ่ จุดที่ไปที่มามันก็เริ่มต้นจากการถูกลวนลามเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆนะ ที่เขาเฮ็ดไปแน่นอน มันก็เพื่อเงิน มันเพื่อปากท้องนะ มันสิไปโทษเขาบ่ได้ นี่แหละจุดเริ่มต้น มันบ่แม่นสิว่าเขาไปแล้วไปอ้าขาให้คนจีนโลด มันบ่แม่น เขาก็อาจสิไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นก่อน แม่นบ่ ไปส่งเหล้าส่งเบียร์ ไปเป็นสาว อันเขาเอิ้นสาวเชียร์เบียร์ สาวไปนั่งให้เขาจูบเขาหอมตามร้านเหล้าร้านเบียร์ทั่วๆไปเท่านั้น เขาบ่ได้หวังว่าสิไปขายโตดอก แต่ว่าผลสุดท้ายนะ มันยังว่าแหละ เขาถูกตั๋วถูกหลอกได้ง่ายนะ คนมันเสียโตเทื่อหนึ่งแล้ว แน่นอนแหละ คนต้องยอมຮັບໄດ້ວ່າເລື່ອງແບບນີ້ນະ ມັນມີຜົນກະທົບກັບຈິດໃຈ ກັບອະນາຄົດເຂົາພໍສົມຄວນ. ຖ້າເກີດວ່າເຂົາເສຍໂຕແລ້ວ ວຽກງານຢ່າງອື່ນມັนກໍບໍ່ມີ ໂອກາດທາງອື່ນມັນກໍບໍ່ມີ ມັນກໍເປັນທາງດຽວ ມັນກໍເຫຼືອແຕ່ທາງນີ້ເທົ່ານັ້ນແຫຼະ. ບາງເທື່ອມັນກໍສຸດທ້າຍເຂົາກໍໄປເປັນຜູ້ຍິງໂສເພນີນະ. ທີ່ຈິງເຮົາກໍຮູ້ສຶກຫົດຫູ່ ແລ້ວກໍເສຍໃຈໄດ໋. ຄົນລາວນີ້ຂ້ອຍບອກຕາມຕົງເລີຍວ່າ ຄົນລາວ ຜູ້ຍິງລາວນີ້ກໍເປັນຄົນທີ່ງາມ. ເຂົາງາມຫຼາຍ ງາມບໍ່ແພ້ຄົນຊາດອື່ນດອກ. ແຕ່ເສຍດາຍທີ່ເຂົາບໍ່ມີໂອກາດໄດ້ແຕ່ງໂຕ, ບໍ່ມີໂອກາດໄດ້ໃສ່ເສື້ອຜ້າງາມໆ, ບໍ່ມີໂອກາດທີ່ຈະໄດ້ຢູ່ໃນສັງຄົມທີ່ດີພໍນະ. ຖ້າເກີດວ່າເຂົາໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ແຕ່ງໂຕ, ໄດ້ໃສ່ເສື້ອຜ້າດີໆ, ໄດ້ຢູ່ໃນສັງຄົມດີໆ, ເຂົາກໍງາມບໍ່ແພ້ຄົນຊາດອື່ນດອກ.